สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด บัญชีต้นทุน1นะข้อ 1-5 นะ ข้อ 1-5 นี้นะบริษัทจริงใจ มีรายการนะ มีรายการดังนี้นะครับ มีต้นทุนผลิตทั้งสิ้น 800,000 บาทนะงานระหว่างทำต้นงวด สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดงานระหว่างทำปลายงวดสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดและก็กำไรขั้นต้น นะ จากนั้นให้เราคำนวณหายอดขายของบริษัทจริงใจนะครับ จากรายการดังนี้นะเราก็มาคำนวณหายอดขายนะ ยอดขายนั้น ที่จริงถ้าเป็นในงบก็จะปรากฏในงบกำไรขาดทุนนะครับ ทีนี้งบกำไรขาดทุนก็ ครูก็ให้แบบฟอร์มมานะอันนี้ แบบฟอร์มนี้คือการคำนวณยอดขายตรงนี้นะ ขายประกอบด้วยอะไรบ้างนะก็ประกอบด้วยต้นทุนสินค้าขายกับกำไรขั้นต้นที่โจทย์กำหนดให้ นะ แต่ต้นทุนสินค้าขายเราต้องคำนวณเองนะครับ ถ้าเราได้ต้นทุนขายกำไรขั้นต้นสองส่วนนี้ รวมกันเมื่อไหร่ก็จะเป็นยอดขายเมื่อนั้นนะครับ ต้นทุนสินค้าขายหายอดนี้ก่อนนะครับ ต้นทุนผลิตทั้งสิ้นก็ประกอบด้วยต้นทุน3จำพวกรวมกันนะซึ่งโจทย์ก็ได้กำหนดมาแล้ว3จำพวกรวมกันก็เป็น 800,000 บาทนะครับ 800,000 บาท 800,000 บาทนะครับ จากนั้นก็บวกด้วยงานระหว่างทำ คงเหลือต้นงวด งานระหว่างทำคงเหลือต้นงวด 20,000 นะ 20,000 รวมกันก็จะเป็น 820,000 นะ หักด้วยงานระหว่างทำคงเหลือปลายงวด งานระหว่างทำคงเหลือปลายงวด 32,000 ครับ 32,000 นะ หักกันก็จะเป็นต้นทุนสินค้าผลิตเสร็จ ก็เท่ากับ 820,000 ลบด้วย 32,000 นะครับ นี่เป็นต้นทุนสินค้าผลิตเสร็จแต่ยังไม่ถึงต้นทุนขาย คำนวณต้นทุนขายก็ต้องต่อด้วยบวกด้วยงานสินค้าสำเร็จรูปเมื่อคงเหลือเมื่อวันต้นงวด ซึ่งโจทย์ก็กำหนดมาให้นะต้นงวดมีอยู่ 30,000 บาทนะครับ ก็รวมนะรวม 2ยอดนี้นะครับ หักด้วยสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือปลายงวด 48,000 นะครับ คำตอบที่จะได้ก็เป็นต้นทุนสินค้าขาย ต้นทุนสินค้าขายนะครับ ก็เท่ากับ นะต้นทุนสินค้าขาย 8180 48,000 นะครับลบกันนะครับ ต้นทุนสินค้าขายก็จะได้ 770,000 นะ 770,000 นี้ นะเราก็ไป ลงในค่าของกำไรขาดทุนตรงนี้นะลงในงบนี้ 770,000 จากต้นทุนสินค้าขาย ก็เป็นต้นทุนสินค้าขายตรงนี้ กำไรขั้นต้นซึ่งโจทย์กำหนดไว้ มีอยู่ 76,000 กำไรขั้นต้น 76,000 ขายหักต้นทุนเป็นกำไรขั้นต้นแต่ตอนนี้เรารู้กำไรขั้นต้นแล้วรู้ต้นทุนแล้วเราก็จะคำนวณหายอดขาย แล้วก็บวกกันนะสองยอดนี้บวกกันเข้าไป ก็ตอบได้ว่ายอดขายสินค้าที่โจทย์ต้องการก็คือ 846,000 บาทนะครับ หายอดขายนะ โอเคนะครับ